ได้มาแล้วจ้า หอยเจ้าดังพี่น้อง กระเทียมเจียวคือแบบว่าบ่อั้นเลยพี่น้อง ให้หลายโพดหลายโพพี่น้องเบิ่ง เรามายำเด้อพี่น้องเด้อ ยำแล้วก็โคเลงโคเลงโคเลงให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้องก็เบิ่งภาพเอาเนาะ เจ้าดังเด้อจ้ะ ณ จอมเทียนนะ ชายหาดจอมเทียนพัทยาจ้ะ หอยนางรมเจ้าดังเนาะ ยำแล้วเรามาซิมกันเนาะบัดนี้เนาะ แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ เรามาลองกันเนาะ บ่ลองก็บ่รู้เนาะ ขอตัวไปกินเบิ่งก่อนเด้อจ้า ว่ามันสิแซ่บส่ำคำร่ำลือบ่ เบิ่งคุณแม่สิกินให้เบิ่งคำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม พู้นเดะ